ปล่อยตัวยกที่สามมวยคู่ที่ห้าศึกเพชรยินดีพายทีวี ฝ่ายแดงดอกไม้ป่า ท.แทนไทย สิบเก้าปีจากอุบลราชธานีวันนี้ก็โคจรมาเจอกับมวยคนจัด เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราช ยี่สิบเอ็ดปีจากบึงกาฬ ไปชมต่อกันยกที่สาม ลุ้นกันจะครบยกไหมนะคะคู่นี้
ไปไปก่อนรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งสับ ครับ ไป
ฝ่ายแดงก็นำอยู่สองช่วงตัว
ไป ไปเอา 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 เออไปเอา ไปเอาเออ
ฝ่ายน้ำเงินก็โดนนับแปดไปแล้วนะคะ
เอา เอาเอา
ไปต่อค่ะ
ไปไปไป ไป
รอดไม่รอดรอดไม่รอด
ไป ไปเอา
โอ้ย
ไป ไป เริ่มจับเลย เอาไปไป อย่ามั่วอย่ามั่วไปไป
ก็ไม่ไหวนะคะ ดอกไม้ป่าก็จะน็อกเป็นในยกที่สาม
จับเลย มั่ว เอาไปไป อย่ามั่วอย่ามั่วไปไป
หลับกลางอากาศเลยค่ะ โอ้ย แลกกันสนุกดูเดือดมากคู่นี้ ก็ให้เป็นคู่ดูเดือดนะคะ ประมาณนี้ค่ะมวยคู่ที่ห้าสวัสดีค่ะ